สวัสดีวันอังคารที่ 7 มีนาคม 2566 ค่ะทุกคน ตอนนี้ปิ่นกำลังแว้นมอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนรู้ไหม ทุกคนจำได้ไหมคะ คุ้นเส้นทางกันไหมเอ่ย ทุกคนเห็นอะไรไหมสีขาวๆอยู่ตรงนู้นค่ะ เมื่อประมาณเดือนธันวา 2565 ค่ะ ปิ่นเคยทำคลิป เกี่ยวกับวัดหลวงปู่สุภาใช่ไหม ทุกคนได้ดูหรือเปล่าคะ หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดศรีละสุภารามค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ สีขาวๆก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมงคลวิสุทธิ์นั่นเอง ในคลิปของวัดหลวงปู่สุภาที่ปิ่นทำอ่ะ ช่วงท้ายๆคลิปปิ่นจะพาทุกคนขึ้นไปที่พระมหาธาตุเจดีย์ศรีมงคลวิสุทธิ์ แล้วปิ่นบอกว่าหลังวัดหลวงปู่สุภาเนี่ย มีอ่างเก็บน้ำคลองกะทะใช่ไหมทุกคน นี่ค่ะ ถึงหน้าวัดแล้ว วันนี้ปิ่นก็เลยจะพาทุกคนเลี้ยวขวาไปค่ะ เลี้ยวขวา ปิ่นจะพาทุกคนไปชมอ่างเก็บน้ำคลองกะทะกัน เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปี 2565 น่ะ ปิ่นพูดเกือบจะทุกคลิปเลยเนาะว่าภูเก็ตอ่ะฝนตกอย่างมากค่ะ ทุกคนฝนกระหน่ำมาอย่างมหาศาลมากเลย ปี 2565 นะ ปิ่นมาอยู่ภูเก็ตตั้งหลายปี ปิ่นเพิ่งมีความรู้สึกว่าภูเก็ตอ่ะฝนตกหนักที่สุดในปี 2565 นี่แหละค่ะทุกคน แล้วเสร็จคราวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นข่าวเนาะว่าแถวทางขึ้นป่าตองเขาก็ปิดใช่ไหม เพราะว่าดินมันทรุดค่ะ ถนนขาดเลยนะ แล้วก็มีหลายๆที่อ่ะ มีดินถล่มดินสไลด์ แล้วก็มันมีคลิปหนึ่งอ่ะ ที่ปิ่นพาทุกคนไปที่วัดเกาะสิเหร่อ่ะ ที่ชื่อคลิปของปิ่นจะเป็นพระธาตุอินแขวนจำลองอ่ะทุกคน ตรงนั้นถ้าทุกคนได้ดูคลิปปิ่นนะ เขาก็ปิดเหมือนกันนะ ปิดถนนน่ะ ไม่ให้รถยนต์ขึ้นนะทุกคน เพราะว่าถนนน่ะทรุดไปครึ่งนึงอ่ะทุกคนเขากำลังซ่อมอยู่หลายๆพื้นที่เลยค่ะ ในจังหวัดภูเก็ตอ่ะ โอ้โห ดินสไลด์ ทางขาด เพราะว่าฝนมันตกอย่างต่อเนื่องเลยนะทุกคน แล้วก็ทำให้เกิดดินสไลด์อ่ะ เยอะแยะมากมายเลย ในขณะเดียวกัน อ่างเก็บน้ำคลองกะทะ ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะทุกคน เพราะว่ามันเกิดดินสไลด์บริเวณถนนรอบอ่างอ่ะ น่าจะเป็นช่วงกิโลเมตรที่2นะ ปิ่นเคยมาค่ะ แล้วก็ปิ่นก็เจอแล้วแหละว่ามันจุดไหน ตอนนี้ปิ่นก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ขับรถเล่นรอบเกาะกัน ไม่ใช่รอบเกาะสิ รอบอ่างเก็บน้ำคลองกะทะค่ะ หรือว่าปิ่นจะเรียกว่าเขื่อนหลังวัดปู่สุภานั่นเอง แล้วปิ่นเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่า รอบๆอ่างเก็บน้ำอันเนี้ยมันจะมีสำนักวิปัสสนาเกตดาว และอีกที่หนึ่งก็คือสำนักปฏิบัติธรรมน้ำตกวังทานค่ะ เดี๋ยวปิ่นจะถือโอกาสชี้เป้าให้ทุกคนดูเลยว่าอยู่ตรงไหน ทุกคนตามรอยปิ่นมานะ ก็คือมาจากหลังวัดหลวงปู่สุภาแล้วก็มาตามที่ปิ่นมาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นถนนรอบอ่างเก็บน้ำคลองกะทะแล้วแหละ ที่เขามาวิ่งออกกำลังกายกันนะทุกคนดูบรรยากาศ วันนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาสำรวจค่ะ ถ้าใครจะเอาจักรยานมาปั่นก็ได้นะ รอบอ่างเก็บน้ำตรงนี้ค่ะ หรือว่าวิ่ง วิ่งไม่น่าจะไหวไหมทุกคน เนี่ยทุกคนดูนะ ถ้าปิ่นขี่มอเตอร์ไซค์รอบเนี้ยปิ่นใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แล้วทุกคนคิดว่าถ้าเป็นวิ่งอ่ะจะเป็นยังไง ทุกคนมาได้นะ แต่ปิ่นก็เห็นเขาวิ่งอยู่นะ ฟิตฟิตอ่ะ แต่ปิ่นไม่ไหว <laughs> ปิ่นไม่ไหวค่ะทุกคน ขี่มอเตอร์ไซค์ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ จะเชื่อไหมว่าที่นี่ภูเก็ต เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะใกล้ถึงสำนักวิปัสสนาเกตดาวแล้วแหละ อยู่แถวๆนี้แหละ ทุกคนดูซ้ายมือไว้นะ น่าจะอยู่แถวเนี้ย เมื่อก่อนก่อนโควิดปิ่นมาบ่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ช่วงโควิดปิ่นก็ไม่ได้มาเลย ไม่ได้มาทำบุญเลย แล้วก็เคยขึ้นมาดูครั้งหนึ่งค่ะ ที่มีข่าวว่าดินสไลด์อ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นปีแล้วไหมอ่ะ ปี2ปีแล้วปิ่นไม่ได้มาเลย ดูค่ะ เห็นไหมเห็นไหม ซ้ายมืออ่ะ เนี่ย ดินมันสไลด์ลงมา นี่ไง ทุกคนนี่ไง สำนักวิปัสสนาเกตดาวค่ะ ทุกคนสามารถเลี้ยวซ้ายขึ้นไปได้เลยนะ ขึ้นไปทำบุญกันค่ะ แล้วหลังจากสำนักวิปัสสนาเกตดาวอ่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เราก็จะเจอสำนักปฏิบัติธรรมน้ำตกวังทาน มาไม่น่าจะเกิน 500 เมตรไหมทุกคน ถ้าปิ่นจำไม่ผิดนะ ทุกคนสังเกตซ้ายมือไว้ดีๆนะคะ เนี่ย ตรงบ้านหลังนี้สวยเนาะ นี่ค่ะ น่าจะผ่านโค้งตรงนี้ไปไหม ตอนนี้ปิ่นกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มือเดียวอยู่นะทุกคนนะ นี่ค่ะ โค้งแป๊บนึง โค้งแป๊บนึง โอ้โห มา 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 รู้งี้เอารถยนต์มาก็ดี แต่ปิ่นก็ไม่แน่ใจไงว่าทางมันขาดไหม ปิ่นก็เลยต้องเอามอเตอร์ไซค์มาสำรวจก่อนอะถ้าเอารถยนต์มาขับก็สบายเลยเนี่ย ทางมันไม่ได้ขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยนะทุกคนนะ ทางมันก็เป็นปกตินี่แหละค่ะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวขวาตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ยังไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่ค่ะทุกคน ทางขึ้นสำนักปฏิบัติธรรมน้ำตกวังพรานค่ะทุกคนเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยแป๊บเดียวเองค่ะก็ถึงแล้ว นี่แล้วปิ่นจำได้ว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นถนนที่มันมีดินสไลด์ค่ะ ใช่ไหมทุกคน อู้ ถนนหายไป ถนนมันหายไปค่ะทุกคน โอ้ ถนนหายไปเลย นี่ค่ะ เห็นไหม เขาให้เราผ่านไหมคะ คิดว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะผ่านได้นะ ปิ่นผ่านมาละ ปิ่นก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไงทุกคน 1จุดแล้วนะ แสดงว่ามันมีเพิ่มค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นที่ปิ่นมาสำรวจมันไม่ใช่ตรงนั้นอ่ะ มันมีอีกที่นึง มันจะเป็นขวามือ ที่แบบว่ามันทรุดลงไปครึ่งนึงเลยอ่ะของถนนอ่ะ แล้วก็แบบว่าเห็นเขื่อนเลยน่ากลัวมากอ่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นอันใหม่ โอ้ แสดงว่าเรายังเอารถยนต์มาไม่ได้นะทุกคนนะ เมื่อกี้รถยนต์ผ่านไม่ได้เลยค่ะ ต้องมอเตอร์ไซค์เท่านั้น มอเตอร์ไซค์ก็ยังจะไปขวางทางเขาซ่อมถนนอยู่น่ะ ทุกคนแต่ปิ่นว่าขวามือมันต้องมีอีกจุด เพราะตอนนั้นที่ปิ่นมาดูอ่ะ มันคือข้างหน้านี้ค่ะ แล้วก็ถนนเห็นไหม มันก็มีบางช่วงที่มันไม่ได้แบบมันเป็นลูกรังอะค่ะทุกคน สั่นเลย สั่นเลย เห็นไหม สั่นเลย มันจะเป็นช่วงนึงอ่ะ เฉพาะแถวๆเนี้ยค่ะ ที่มันจะแบบว่าไม่ได้ลาดยาง โห ปิ่นเซเลยทุกคน ปิ่นเซเลย เป็นลูกรังหมดเลย มีใช่ไหม ถ้าปิ่นจำไม่ผิดมันคือข้างหน้านี้ค่ะ เนี่ยวิ่งไม่น่าได้นะ ขรุขระมากเลยค่ะ ดูสิ นั่นไง ทุกคน นั่นไง ขวามือค่ะ ทุกคนดู เนี่ย ตอนนั้นอะที่ว่าภูเก็ตฝนแบบ ตกต่อเนื่องไม่หยุดอะ ตรงนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม เขายังไม่ซ่อมเลย อู้ น่ากลัว ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่ปิ่นเจออะ น่ากลัว ไปเหอะ ไปเหอะ ทุกคน แล้วปิ่นจะบอกว่า เท่าที่ปิ่นสังเกตดูนะ ปิ่นอยู่ภูเก็ตมา 8 ปีละ ปิ่นคิดว่าภูเก็ตอะค่ะ เขามีอุปสรรค ในด้านอุปโภคและบริโภค แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ เขาก็มีเหมือนกันนะ กิจกรรมที่แก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ปิ่นคิดว่าเขายังเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่นะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการอะที่สูงขึ้นด้วย เพราะว่าหน้าแล้งอะ ภูเก็ตเขาก็ไม่มีน้ำนะทุกคน เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย เมื่อภูเก็ตอะจะต้องเป็นต้นแบบในการดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เข้ามาเที่ยวภูเก็ตใช่ไหม การแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอะ มันต้องมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะ ปิ่นว่านะ ในการรองรับกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาและอุปสรรคกับการดำเนินนโยบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะ แล้วส่วนตัวปิ่นเองอ่ะ ก็ไปค้นหาข้อมูลมาค่ะทุกคนว่าภูเก็ตเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำกี่ที่ ปิ่นก็เลยรู้สึกว่าปิ่นน่าจะค้น เสร็จหมดแล้วนะมันมีเท่านี้จริงๆค่ะปิ่นว่ามันมีอยู่3ที่ก็คือ1อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางหว้าใช่ไหมที่ปิ่นเคยไป กินกาแฟร้านปิ๊นปิ๊นอ่ะอันนั้นอ่ะที่ปิ่นมีรีวิวแล้วนะ2อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำแล้วก็3อ่างเก็บน้ำคลองกะทะที่ปิ่นอยู่ตอนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นปิ่นก็เลยมีความคิดว่า เดี๋ยวปิ่นจะไปเที่ยวเล่นแบบนี้ที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ เพราะว่ารู้สึกว่าอ่างเก็บน้ำเนี้ยเขาจะสร้างเสร็จแล้วเมื่อปี 2551 ค่ะ มีความจุอยู่ที่ 7.20 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะทุกคน แล้วก็เขื่อนบางหว้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอันแรกเลยที่เขาสร้างเพราะว่าเห็นข้อมูลบอกว่า ความจุเขาอะ 10.20 ล้านลูกบาศก์เมตรใช่ไหมแล้วก็สร้างเสร็จเมื่อพ.ศ. 2527 แล้วแหละ ส่วนอ่างเก็บน้ำคลองกระทะที่ปิ่นอยู่ตอนนี้นะเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2561 นี่เองค่ะทุกคนตอนนี้ 2566 ก็ 5 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมมีความจุแค่ 4.32 ล้านลูกบาศก์เมตรเองขนาดมีความจุเท่านี้นะโอ้โห รอบอ่างเก็บน้ำนี่ดูดิปิ่นยังวิ่งมาไม่รอบเลยอะทุกคนเพราะฉะนั้น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดน่ะปิ่นว่ามันเป็นอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ทุกคนเดี๋ยววันไหนไปกับปิ่นกันนะเดี๋ยวปิ่นพาเที่ยวค่ะส่วนอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางหว้าเนี่ยปิ่นเคยไปแล้วครั้งนึงแล้วก็ทำรีวิวเป็นร้านกาแฟเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอีกแต่ ถ้าให้เลือกระหว่าง อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางหว้ากับอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำอ่ะปิ่นว่าที่บางเหนียวดำอ่ะน่าสนใจทุกคนปิ่นไปเห็นมาวิวอย่างเทพอ่ะเดี๋ยวไปกันแต่ตอนนี้มาดูตรงนี้กันค่ะ ปิ่นมาถึงแล้วรอบแล้วทุกคนรอบแล้วนี่ไง จุดละที่ปิ่นมาจอดตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมสันเขื่อนตรงนี้ค่ะสันเขื่อนตรงที่ปิ่นเริ่มต้นตรงนี้นะแล้วก็ยาวไปถึงนู่นที่ปิ่นมารอบนั้นใช่ไหมเนี่ยคนจะมาออกกำลังกายวิ่งไปกลับไปกลับกันแค่เนี้ยส่วนใหญ่ปิ่นไม่ค่อยเห็นนะที่แบบว่าเขารอบเหมือนที่ปิ่นขี่มอเตอร์ไซค์รอบอะ ปิ่นจะเห็นเขาอยู่แค่ตรงนี้ค่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีคนตอนนี้มันบ่าย 3 โมงทุกคน ที่ปิ่นเลือกมาตอนบ่าย 3 โมงเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ายังไม่มีใครมาออกกำลังกายใช่ไหม ถ้าสมมติว่าปิ่นมาตอนเย็นๆอ่ะคนจะเยอะมากแล้วเวลาเราถ่ายก็จะติดคนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมข้อมูลส่วนบุคคลเขาอีกอ่ะปิ่นก็เลยเนี่ยค่ะยอมร้อนมาบ่าย 3ชิงมาก่อนที่เพื่อนๆจะมาออกกำลังกายกันทุกคนถ้าปิ่นมาช่วงนั้นนะนี่ถนนตรงนี้สันเขื่อนตรงนี้นะวิ่งไปกลับอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาคนเยอะแยะมากมายมาออกกำลังกายทุกคนแล้วก็ สันเขื่อนฝั่งนู้นน่ะมีเครื่องเล่นออกกำลังกายด้วย เห็นไหมตรงนู้นก็วิ่งออกกำลังกายได้หมดทุกคนเลยอะโอ้ชีวิตดีๆที่ภูเก็ตค่ะ ถ้าใครสายแบบสุขภาพนี่นะ มีที่แบบว่าให้ออกกำลังกายเยอะมากอะเนี่ยไม่ต้องไปเสียตังค์ด้วย ไม่ต้องไปสมัครสมาชิกฟิตเนสอะไรแพงๆงี้ใช่ไหม แต่ฟิตเนสมันก็อีกเรื่องเนาะ มันก็เอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นั้นเขามีเทรนเนอร์เขาสร้างกล้ามเนื้อสร้างอะไรมันก็อีก feel นึงอะแต่เนี่ย ดูสิธรรมชาติทุกคน แต่ร้อนมากนะตอนนี้นะ ปิ่นรีบมาก่อนเห็นไหมรีบมาก่อนที่เพื่อนๆจะมากันเลยได้ถ่ายเต็มที่เลย ยังไม่มีใครเลยมีปิ่นคนเดียว เนี่ยทุกคนแล้วปิ่นก็เลยมีความรู้สึกว่าปิ่นต้องจัดทริปแล้วแหละ ไปอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำแล้วก็ไปอ่างเก็บน้ำบางวาด นะ เราเก็บทั้ง3อ่างเลยเนาะทุกคนเนาะจะได้เป็นข้อมูลไว้เผื่อใครแบบจะมานั่งเล่นเที่ยวเล่นอะไรเงี้ย ปิ่นก็จะทำเป็นแบบ guideline ให้ แล้วก็อัปเดตว่าณวันนี้ค่ะ วันอังคารที่ 7 มีนาคม 2566 บรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำเป็นแบบไหน ถนนชำรุดจุดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนเผื่อว่าใครแวะมาดูคลิปปิ่นแล้วก็อยู่ภูเก็ตพอดีกำลังมองหาแบบอยากมีที่วิ่งออกกำลังกายชิลๆหลังเลิกงานอย่างเงี้ยก็มาได้ค่ะ